มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แต่งหน้าแล้วนะคะ แปลงร่าง เริ่มแปลงร่างแล้วจ้า เนียนกริบเนียนกริบไป แอบดูน้องอิงแต่งหน้า เดี๋ยวจะเอาไปแต่งหน้าตัวเองบ้าง อยากไปแต่งหน้าเจ้าของ มีงามจั่งซี้บ่ฮึ เพิ่นคือเฮ็ดคือจั่งมันง่ายแท้วะ ชุดวันนี้ก็ทีมสีแดงก็ต้องสีแดงฟรุ้งฟริ้งเหมือนเดิมนะคะ น่ารักมากๆ ระหว่างถ่าอีหล่าแต่งหน้าใช่ล่ะ กินกาแฟ กินกาแฟถ่าเลยจ้ะ มื้อนี้ก็เสื้อจากบ้านฮักลิงน้อย บ้านฮักลิงน้อยนะคะ ของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะคะ เสื้อบ้านฮักลิงน้อย พี่อุ๋งอิ๋งก็จะสลับสลับกันใส่นะคะ มีเสื้อตัวไหนที่มันเป็นสีแบบโทนทึบๆหน่อย ก็น่าจะเหมาะกับการทำงาน อ่า การแต่งตัวมาเฮ็ดงานนี่เราก็ต้องใส่สีที่มันทึบๆแหน่ ดำดำมืดมืดไปเลย เพราะว่าเราจะได้บ่ บ่ไปรบกวน รบกวนสายตา รบกวนฉาก รบกวนการทำงานของพี่พี่เขา อันนี้ก็กินกาแฟรอนะ ว้าว มีผมด้วย เราจะต่อผมด้วยเหรอ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ มีโบด้วย มีโบด้วย โอ้ โบคือยาวแต่แบบนี้ออกมาเป็นจั่งใดน้อ อีหล่าน้อย กินอิหยังไปแล้วแหน่ เด็กหญิง กินนมไปแล้วกล่องหนึ่งนะคะ แล้วก็กิน ไข่ม้วน ไข่ม้วนนะ เป็นไข่ที่เอาไปตอกใส่เครื่อง เครื่องปิ้งไก่ กินไปสองไม้ ไข่ก็เป็นอาหารที่ให้พลังงานดีนะคะ ก็ค่อยกิน ดีน่า หน้าดำสองเท่า เอ้า พอสิอยู่ท้องให้ดอก เดี๋ยวแต่งหน้าแล้วสิพากินตำบักหุ่ง อดเช้าเด้อล่ะ มันสิต่อผมแล้ว เป็นจั่งใดน้อ เฮียหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
โอ้ย้
ยลูกสาวมาแล้ว
วันนี้ชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
ชุดใหม่อีกแล้วค่ะ
ชุดใหม่อีกแล้ว
ชุดใหม่อีกแล้วค่ะเฮีย
ไม่เจอนานเลยเป็นไงบ้าง สลึมสลือเหมือนกันเลยเนาะ สลึมสลือเหมือนกัน รายการเช้าเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ
<laughs> ไม่ ไม่ไม่ค่อยใช่
อะไรนะ
เวลาของเราสักเท่าไหร่ค่ะเฮีย
ไม่ใช่เวลาของพวกเราเลย <laughs> เราเป็นค้างคาว
ว้ายมนุษย์ค้างคาว
ได้เลยครับ ไปแต่งเหมือนกันครับ
ไม่ได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวแพ้ลูกสาวนะ เฮียหน่อยต้องแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพ่อโจพ่อโจจะแต่งมาเองนะคะ พ่อโจอยู่ข้างล่างแต่งหน้าเอง เป็นศิลปินมืออาชีพจ้ะพี่น้อง บอสโจ
ดี ชุดนี้ สวย
เฮียหน่อยชมอุ๋งอิ๋งว่าชุดนี้สวย เฮียหน่อยผิวดีจังเลยอะ เฮียใช้อะไรคะ เฮียใช้อะไรคะ อ๋อ มีการบำรุงผิวนะ อืม โอ้ นี่ reference ทรงผม ทรงผมจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แก้มแดงนิดนึงแล้วค่ะ ตาจะปิดแล้วลูกสาว นอนสามชั่วโมงว่าซั่นจ้าพี่น้อง โอ้ ที่กัดคิ้วกัดสายฟ้าสุดยอดไปเลย นี่ บล็อกตาแล้วค่ะ สีตาเริ่มมาแล้ว พี่ลุง พี่ลุง มา พี่ลุงเคยทำผมให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นช่างทำผมที่ทำผมให้น้องอิ๋ง ตอนใส่ชุดหมอลำ ใส่ชุดลำเพลินฤดูกาลที่แล้ว เอ้ย ซีซั่นที่แล้ว พี่ลุงเก่งมาก ไม่เคยทำแต่ว่าทำออกมาได้สวยงาม ว้าว ว้าว ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
กินเลี้ยงแผนกค่ะพี่น้อง
ไปเลือกเลย
ว้าวว้าวว้าว
อืม
กินเลี้ยงแผนกช่างแต่งหน้าทำผม
ว้าว
แต่กลุ่มกลุ่มสลาที่ทะเลเขาจะช่วยพวกเรื่องอาหาร
อืม
เขาจะคุยเรื่องอาหาร
อ่าผมช่วยเรื่อง costume ช่างแต่งหน้ากับทำผมมาแล้วครับ
เออ <laughs> ได้ขอบคุณค่ะ
ไปเลือกเลย
เอาต้องนี่แล้วนะจอยต้องถ่ายรูปทีมแล้วแหละ
เออไปเลย
ไปรถคนละคันค่ะคุณอาร์มหนูจะไปธุระ
บอก
ก็เดี๋ยวฉันนั่งรถไฟฟ้ากลับ
พี่โอเซีย
เฮียหน่อยเสร็จแล้ว
บอกเอ่อคนที่อยู่ร้านชื่อชื่อน้องหญิงบอกว่าของเฮียหน่อย
ไม่เดี๋ยวความ
แล้วเอาเอาโทรมาก็ได้ครับ
เดี๋ยวความโทรหาพี่สาวเลย
ได้เลยครับได้ให้ให้พี่สาวเลือกเลยใช่
จะได้เรื่อง เออใช่
จะได้ไม่ผิด
อ๋อน้องหญิงจะอยู่ร้านทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับทุกวัน
เดี๋ยวพี่หาขนตาล่างก่อนนะ
เฮียหน่อยเสร็จแล้ว
เราเราเป็นผู้ชายไงเราเลยง่ายกว่า <laughs> นี่วันนี้ต้องอวยยศอันนี้สวยมาก
ค่ะ ชอบไหมคะเฮียหน่อยชอบไหม
ชอบมากนี่ทานออกมาได้สวยมาก
นี่
แต่แต่แต่น้องบอกว่า
แบตหมดแล้วค่ะ
น้องบอกว่าเมื่อยแล้ว
แบตหมดแล้วลูกสาว
<laughs> นี่เห็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเจอส้มตำจะส่วงเลย <laughs> สั่งส้มตำไว้รอ
ส้มตำ พี่ตาลเตรียมส้มตำไว้รอแล้ว
ไปเจอกันข้างล่างนะลูกเจอกันข้างล่างครับ
ค่ะเจอกันค่ะเฮียหน่อย
ครับ
เฮียหน่อยหมอลำไอดอลของเรา ว้าว เราจะเสกขนตาล่างนะคะ ยาวได้อีก
เอาขนตาบนมาใส่ขนตาล่างไหมล่ะ
นี่ ยาวได้อีก ต้องแบบมือเบามาก นิ่งมาก ทำทีละช่อเล็กๆ เล็กๆ ช่อเล็กๆ
คุยเขาคุยเรื่องเชื่อกันไง
เสริมให้มันแบบหนาขึ้น สวยมาก เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนตอนแต่งหน้าเสร็จนะคะ
อืม